ผมคนเดียวครับ ขอบคุณมากครับผม
ขอบพระคุณนะคะคุณพี่ขอให้ ตัดเดินตะแคงไป
เขาชอบตลกเขาไม่ชอบนางโจ๊ก อันนั้นเราไปคู่กัน
อ่ะ
เห็นไหมเนี่ยป้าเบนกูนี่แหละสุดยอด
ปกติฉันอยากฟังเสียงแก
คิดถึงป้าขอบคุณป้ามาก
เดี๋ยวสิ
ร้องให้ฟังหน่อยดิ
เอาละค่ะ
น้องเป็นคู่ อ่ะเป็นกิจจาลักษณะเลย
ค่ะ
โอ้นวลละออน้องจะเนียมอายไปทำไม
แม้เสียงเพราะจริง
หันมาใกล้ๆดูสิจะอายไปในกัน
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขารู้ทันเอาน้องอายพระจันทร์ดูท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเป็นใจ
ๆอายเยอะซะด้วย
อยากจะให้เราสมปอง
น้องบาสน้องบาส
เอาแต่ใจ
น้องบาส
ตามลำพังแน่
ขอบคุณมากครับผม
ท่านมองท่านอยู่ยิ้มเป็นในใน
จันไม่มองแล้วจันไม่มอง
ฉันไม่มองแล้วก็ไม่ให้
เฮ้ย
จันไม่มองมึงมึงอายอะไรอ่ะฮะ
เอาละเอาห้ามกันเร็ว
ไป
ผมมึง
เฮ้ย
เฮ้ย
ตายแล้ว
เดี๋ยวเฮ้ย หยุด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 ก่อนหยุดหยุดหยุด
ทะเลาะกันทำไมเนี่ย
เดี๋ยวก่อนหยุดคุณหยุดก่อนโอ้โห
นี่ โอ้โห มานี่เลย
มึงทำเหมือนมึงทำเหมือนตะป๊อกตอนย้อยตีเลย มึงทำเหมือนเลย
ทำอะไรเนี่ยเป็นผู้หญิงนะ
ยกอะไรไงเขาผู้หญิง
ไม่ได้ วิบนะวิบแล้วนะกูวิบแล้วนะ
ดู ไม่ได้
แม่งหลายเที่ยวแล้วมึงอะกูอะ
เขาเป็นสตรีเพศแม่อ่อนโยนกว่าเราแล้วเข้มเราต้องไม่ได้ทางนี้ไม่ได้
อ่อนโยนหาอะไรล่องกูก็อยู่หมัดเลยน่ะ
น่าเกลียด
เราก็ต้องอ่อนให้เขา
มันเอาเราก่อนนะ
ไม่ได้ไม่ได้นี่แกไม่ได้เรื่องแล้ว
ไม่เข้าไปขอบคุณเขาไม่ได้เรื่องเลย
โอ้โหจะมาให้มาตีกัน
มันตีพี่ก่อนนะ
จีบเลยมึงจีบเลย
เดี๋ยวได้ยอดหน้ามึงเดี๋ยวก่อน
เออ
ทีนี้ทำเป็นเก่ง
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็โดนที่บ้านแล้วขอเก่งที่โรงลิเกไม่ได้ไง
เจ
เดี๋ยวได้ใช้ประกันมือเดี๋ยวเถอะ
ไม่ได้เรื่องเลยเดี๋ยวเข้าไปขอบคุณเอง
เก่งเหลือเกินเออ
ไม่น่าพามาด้วยเลยเนี่ย
เออต้องขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะครับเขาไม่ได้ฉีดยามาก็เป็นแบบนี้แหละ
อ๋อแล้วคุณล่ะคะ
จ้ะ
คอยไปฉีดพร้อมมึงไงบิ๊กบ้า หายตั้งแต่ลดความมาบ้าๆเบอร์
ชื่ออะไรจ๊ะ
ฉันชื่อว่าจันทราค่ะแล้วคุณล่ะคะ
ข้าพเจ้าสุริยราชันนี่ที่เรามาพบกันตรงนี้ก็จะเป็นเพราะบุพเพสันนิวาส นำทางให้เรามาเจอกัน
ปากหวานซะด้วย
รู้หรือเปล่าว่าสวยมากเลย
พูดจริงหรือพูดจริงอ่ะ
เอ้าพูดจริงสิ
พูดจริงใช่ไหม
ไม่จบไงมึง
อย่างนั้นไม่เอานะ เราไม่ตีกันเราต้องปรองดองกันไว้
ความสนุกสนานครับกับนางเอกผู้นำทีมงาน
เขินจังเลย
น้องน้ำเพชรและพระเอกน้องบิ๊กเนกลาภครับ นี่เป็นเพียงแค่อดเดิมครับพี่น้องดู
ไม่รู้สวยเหลือเกิน
เต็มพิกัดต้อง
เขินยังไงก็ไม่รู้
สิบเก้า ธันวาครับพี่น้อง
ขนาดเขินนะเนี่ย
เขินจังเลย
ชมทั้งลิเกชมทั้งคอนเสิร์ตเลยครับ
เฮ้ย
สิบเก้าธันวาขอฝากกันไว้ด้วยนะครับ
สิบเก้าเจอชุดใหญ่เฮ้ย
ชุดใหญ่ครับ
เออ
ก็ชุดนี้แหละชุดใหญ่แล้ว
นี่ครับน้องบาสเป็นคนจัดหาครับนี่
เป็นบุญตาที่ได้มาเจอน้องเมื่อได้มองพี่ต้องชะตาเป็นบุญตาที่ได้มาเจอน้องเมื่อได้มองพี่ต้องชะตา
ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่มีเสียงตบมือเป็นแรงกำลังใจให้กับพระเอก คู่พระคู่นาง
อยากมีความสัมพันธ์สมารฉันท์มารักกันดีกว่า
เชื่อ
พี่ขอพูดตรงๆความรักมั่นคงดำรงลำพา
ฮะ เฮ้ย
รุ่นมึงนี่มีเด็กมาจีบยังจะแอคอีกเหรอ ฮะ
กูแอคได้ทำไมกูอะ
ไม่ตกใจไว้ไฟควันฟ้าที่มาเริ่มขับเจรจา
ทำไมอ่ะ
ไม่ตกใจไว้ไฟควันฟ้าที่มาเริ่มขับเจรจา
เฮ้ย ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ
ยังไม่ทันรู้ใจก็มีเงื่อนไขมองแล้วไม่เข้าท่า หากเป็นเสือผู้หญิงได้แล้วก็ทิ้งทำให้หญิงขายหน้า
ไม่ต้องกลัวไม่ใช่เสือแค่แมวเท่านั้นเอง
ไม่ได้อ่ะไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้อยากง้อนะแต่แค่มาขอคืนดี
ก็เบื้องบนเป็นมงคลแปดทิศสิ่งศักดิ์สิทธิ์สยามเทวาก็เบื้องบนเป็นมงคลแปดทิศสิ่งศักดิ์สิทธิ์สยามเทวา
ฮะ
ชักเกลียดคนแก่ซะแล้ว
พี่จะขอกราบการมาเป็นพยานสิบหกชั้นฟ้า
แม่ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขอวอนผู้ฟังด้านหน้าด้านหลังยืนนั่งข้างหน้า
สำหรับพี่น้องที่มาจากเขตจังหวัดลพบุรี อาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม นะครับสวนสัตว์สระแก้วครับพี่น้อง
ไม่ตกใจผู้ชายในฝันไม่ยืนยันให้คำสัญญาไม่ตกใจผู้ชายในฝันไม่ยืนยันให้คำสัญญา
อย่าไอ้นี่ไปไว้ในกรงสวนสัตว์เนี่ย เฮ้
ให้ปากกับใจตรงกันและรักฉันนานๆไปถึงวันชรา
ถึงไหนเลย
ถึงไม่เท้ายอดทองอีกทั้งกระบองยอดเพชรโส
สาธุ
ภา
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สามสิบเอ็ด ธันวา วัดสมานรัตนารามอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา
ฟังจงฟังจงฟังพี่มีแผนพังเป็นช้างเท้าหน้า ความรักที่เต็มอัตราดังปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงพระเอกน้องบิ๊กจริงใจน้องเพชรสามวัยอย่าได้หลีกเลี่ยง ความรักสลับจังเลียงมันคงตรงเที่ยงจะหาเลี้ยงแม่คุณ
ดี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 ถ้าได้สามีเป็นที่อบอุ่น น้องจะขอเธอทูลในพึ่งใบบนมีคุณธรรมจะได
คุณครับ
เจริญเจริญสุขีมีเงินเจริญเช้าค่ำอยู่ด้วยความงดงามและอุปถัมภ์ความรักสองเรา
ฮะ
เฮ้ย
ฮะ ฮะ
พี่ทุ่มเทโอเคเถิดน้องรักทั้งสองจะได้ถึงดาวพี่ทุ่มเทโอเคเถิดน้องรักทั้งสองจะได้ถึงดาวความรักของพี่จริงใจแทบมีเซอร์ไพรส์เชื่อใจเถิดเจ้า
เชื่อได้เหรอ
พี่ขอกอดได้ไหมขอกอดสามไว้จะได้หายหนาว
กอดได้ไงเราคนเยอะอายเขา
นี่ครับสิบเก้าธันวาพี่น้องไปดูระบบไฟ
อายใครเยอะแยะไปหมด เอ้ย เฮ้ย
เราจะมีแดนเซอร์สวยๆนะครับ
เฮ้ย
มากมายครับสำหรับคืนวันนั้น
มาสอนอดอ่อนให้พร้อมมาเราต้องยอมให้เมารอบของเรา
ไอ้ไปโทษเขาสุ่มสี่สุ่มห้า ลูกขอโทษเขาเลย
มาสอนอดอ่อนให้พร้อมมาเราต้องยอมให้เมารอบของเรา
พี่บอก I love you รักชมดู เมาเมาถูเมา
แม่รู้ด้วยไป
เฮ้ยเดี๋ยวโวยวายอะไรกันเนี่ยฮะ ไม่รู้เรื่องเลย
อุ๊ย น้องก็ happy ที่หอมหนึ่งท
โอ้
ี
เบา
รักเพื่อเปิดใจในความรักครับพี่น้อง
มัดจำไว้ก่อนเลยเหรอสุริยราชัน
จันทรา จำเอาไว้นะ สิบห้าค่ำของทุกเดือนพี่จะมาหาเจ้าที่นี่
อย่าลืมสัญญานะสุริยราชันสิบห้าค่ำของทุกเดือนเราจะมาเจอกันที่นี่นะ
พี่ลาก่อน
โชคดีนะ
ดูแลตัวเองด้วย
แล้วเจอกันใหม่